สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีร่มมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นร่มขนาดพกพานะครับ สะดวกหน่อยนะครับอัพสั้นนะครับ คอมแพคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ กับร่มนะครับ ขนาดนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นแพ็คสั้นนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มีทั้งสมอนะครับ นี่ครับ มีสมอนะครับ เป็นแบบ ปักดินนะครับ แล้วก็นะครับ เป็นสามท่อนต่อนะครับ ตัวนี้ร่มนะครับสามท่อนต่อนะครับ ขนาดความกว้างของร่มนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ขนาดความกว้างของร่ม นะครับ ขนาดความกว้าง นะครับ จะมีข้อต่อนะครับ จะมีข้อต่อให้นะครับ มีข้อต่อให้นะครับ ล็อก นะครับ ล็อกให้นะครับ ตรงนี้ล็อกให้ นะครับ แล้วก็ ล็อกตรงนี้อีกอันนึงนะครับ กดล็อกนะครับ มีสองระดับให้เลือกนะครับ นะครับหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวร่มเป็นแบบพับปรับองศานะครับ ตัวนี้เป็นแบบพับปรับองศานะครับ ล็อกนะครับ หมุนนะครับพับล็อกนะครับ สี่ห้าองศานะครับ ตัวนี้สี่ห้าองศา นะครับ หมุนได้นะครับ ตัวนี้ ปรับเปลี่ยนนะครับบังแดดตามทิศทางนะครับ แล้วก็หมุนเอานะครับ ความยาวของร่มนะครับ ความสูงของร่มนะครับ ความสูงของร่มเมตรเจ็ดสิบนะครับ ความสูงของร่มนะครับ เมตรเจ็ดสิบความกว้างของร่มนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเก้าสิบนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับของร่มหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ ความสูงของร่มนะครับหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ เป็นขนาดพกพานะครับพับเก็บนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ นะครับ แล้วก็เก็บนะครับ แค่นี้เองนะครับ ระบายความร้อนอย่างดีนะครับ นะครับ ระบายความร้อนอย่างดี นะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนอย่างดีนะครับ พกพาสะดวกนะครับสามท่อนนะครับร่มสามท่อนเมตรแปดสิบนะครับนะครับ เมตรแปดสิบนะครับ ตัวนี้พี่ๆที่สนใจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้กับร่มขนาดพกพานะครับ เมตรแปดสิบนะครับ นะครับ อันนี้เป็นโครงร่มนะครับ เป็นเหล็กก้านร่มมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ เหล็กก้านร่มมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับ นะครับ ครับเก็บสะดวกครับ นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ครับเก็บสะดวกนะครับ นี่นะครับก็ที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็นร่มเป็นตัวอย่างนะครับ ใส่กับเก้าอี้ตกปลาก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับใส่กับเก้าอี้ตกปลา นะครับ บังแดดนะครับ เราก็หมุนเอานะครับ หมุนเอานะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ ที่สนใจกับร่มตกปลานะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ